เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะ Eton Group ของเราขนเอายนตรกรรมสุดล้ำมาจัดแสดงภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า มากมายหลายคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard Toyota Vellfire Honda Step Wagon Toyota Noah Toyota Crown Sport นะคะ บอกได้เลยว่ามีมากมายหลายคัน สามารถมาเจอมาเจอกันได้นะคะ ที่ฮอหนึ่งศูนย์สาม นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เลยค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า กับบูธ Eton ของเราค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าภายในงานวันนี้นะคะ Eton เขาจัดแคมเปญ Eton Big Deal ที่บอกได้เลยว่าแคมเปญของเราพิเศษมากๆ จองรถกับเราวันนี้นะคะ ฟรีเคลือบแก้ว ห้า ปี ฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปี แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกรับเป็นชุดแต่ง Black Pearl ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น สิบ ชิ้นรอบคัน พิเศษมากไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านำรถเก่ามาแลกรถใหม่ รับเพิ่มไปเลยส่วนลดอีก ห้าหมื่น บาท การันตีมีรถพร้อมส่งมอบเลยทันทีไม่ต้องรอนานค่ะ เดี๋ยวเอรินจะพาไปชมนะคะว่าภายในงานเนี่ยเราเอายนตรกรรมรุ่นไหนเนี่ยมาจัดแสดงและมีแคมเปญรุ่นไหนนะคะ ที่น่าสนใจกันบ้าง และสำหรับคันแรกของเราค่ะ นี่เลยค่ะ Toyota Alphard ค่ะ สุด Luxury ของเราบอกได้เลยว่าภายในงาน Big Motor Sale ของเรานะคะ ราคาสุดพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ และบอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ และสำหรับ Toyota Vellfire สุดเท่คันนี้เลยค่ะ ผ่อนพิเศษนะคะเพียง สามหมื่น ปลายๆเท่านั้นเองค่ะ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ กับคันนี้ Nissan Elgrand ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง ล้านปลายๆเท่านั้นค่ะ และสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Noah ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านปลายๆเท่านั้น ความพิเศษคือแถมฟรีล้อแม็กให้อีกด้วยค่ะ และสำหรับคันนี้เลยค่ะ Honda Step Wagon ของเราค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่ง ล้านปลายๆเท่านั้นค่ะ หรือจะเลือกเป็นผ่อนสบายๆ สองหมื่นสองพัน ปลายๆต่อเดือนก็คุ้มสุดๆเลยค่ะ และสำหรับคันนี้เลยค่ะ Toyota Crown Sport รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดเลยทันที หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสำหรับคันไฮไลท์คันนี้เลยค่ะ Lexus แอล เอ็กซ์ หกร้อย นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่า limited มากๆ ราคาจากปกติ สิบสี่ ล้าน วันนี้จองภายในงานนะคะ เหลือเพียง สิบสองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะมาเจอกันได้ที่งาน Big Motor Sale นะคะ กับบูธ Eton ของเราค่ะ งานจัดนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม มาเจอกันเยอะๆนะคะ